สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ ช่วง 17 กรกฎาคมจนกระทั่งถึง 17 สิงหาคมนี้เป็นช่วงที่การงาน จะมีความโดดเด่น มีความก้าวหน้า มีความเฮงเป็นอย่างมากนะคะ เป็นช่วงที่ผู้ใหญ่เจ้านายให้โชคมากในเรื่องของการงาน เป็นช่วงที่พระอาทิตย์โคจรมารับตำแหน่งมหาจักรอยู่ในภพกัมมะของคุณ เป็นเวลา 1 เดือนเต็มด้วยกัน เรื่องของการงานต่างๆ มีโอกาสที่จะก้าวหน้าโดดเด่น มีโอกาสที่จะโตก้าวกระโดดได้ เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวของความสำเร็จ เป็นดาวของแสงสว่าง เป็นดาวของชื่อเสียงเกียรติยศ เป็นดาวของตำแหน่งหน้าที่ แล้วก็เป็นดาวของการที่จะมีผู้ใหญ่ มีเจ้านาย มาช่วยเหลือสนับสนุนมาให้การเกื้อหนุนด้วยนะคะ จะมีผู้ใหญ่ มีเจ้านาย มอบหมายงานที่มันมีความสำคัญ มีความโดดเด่น การงานอาจจะมีความยาก มีความท้าทายอยู่บ้างนะคะ แต่ว่ามันตอบโจทย์ในเรื่องของความก้าวหน้า เป็นการงานที่คุณจะต้องบุกตะลุย เป็นการงานที่คุณอาจจะต้องบุกเบิก ต้องฝ่าฟันทำเรื่องยากให้มันสำเร็จ แต่ในแง่ของผลลัพธ์มันจะสร้างผลตอบแทนที่ดีตามเข้ามาให้ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการเงิน เป็นในแง่ของผลประโยชน์ในด้านต่างๆ เพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะของคุณด้วยนะคะ เมื่องานสำเร็จแล้วมันก็จะส่งผลดีในแง่ของลาภทรัพย์ที่มันจะมีเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเงินโดยตรง ในเรื่องของการที่จะมีสปอนเซอร์สนับสนุน มีผู้ใหญ่มาเป็น backup ให้ หรือในแง่ของการที่จะได้เป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีตำแหน่งหน้าที่การงาน มีความรับผิดชอบที่มันเพิ่มมากขึ้น มีชื่อเสียง มีเกียรติยศที่มันเพิ่มมากขึ้น มีเครดิต มีโปรไฟล์ที่ดีขึ้น ส่งผลให้สามารถที่จะดึงดูดลูกค้าคู่ค้า ใช้ผลงานที่มีอยู่ ใช้ชื่อเสียง ใช้เครดิตดีๆ ที่สร้างสมมาสั่งสมมา มาดึงดูดลูกค้าคู่ค้า ให้เข้ามาทำงานกับคุณมากขึ้น ให้เข้ามาซื้อสินค้า ให้เข้ามาร่วมงานร่วมโปรเจกต์กับคุณมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงานเองเป็นช่วงที่ถ้าคุณมีโปรเจกต์อะไรที่วางแผนเอาไว้ มีการงานมีไอเดียที่วางแผนเอาไว้ แล้วยังไม่ได้ลงมือทำหรือทำไปแล้วแต่ยังไม่ได้ผลักดันอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ช่วงที่พระอาทิตย์โคจรมารับตำแหน่งมหาจักรอยู่ในภพกรรมมาภพที่ว่าด้วยเรื่องของการงานเนี่ยสามารถที่จะบุกเบิก สามารถที่จะผลักดัน สามารถที่จะต่อยอดได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ มีการงานอะไรช่วงนี้วางแผนให้ดีทำให้แผนงานเนี่ยมันมีรายละเอียดที่ชัดเจนสักหน่อย ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของตัวเลขหรือในแง่ของผลสำเร็จที่มันจะมีตามมาในแง่ของวิธีการทำงาน วางแผนให้มันมีทิศทางมีแนวทางที่ชัดเจน หรือมีวิธีการทำงานที่มันตอบโจทย์สถานการณ์ในปัจจุบัน มีการปรับเปลี่ยนแผนงานโครงสร้างอะไรบางอย่าง ปรับระบบบางอย่างเพื่อให้งานหรือโครงการของคุณที่วางแผนเอาไว้ มันสามารถที่จะเติบโตก้าวหน้าได้ แล้วเอาไปนำเสนอผู้ใหญ่ เอาไปนำเสนอลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญา ก็จะมีเกณฑ์ดี จะได้รับการตอบรับที่ดี จะมีโอกาสได้รับการสนับสนุนได้รับการเกื้อหนุนอย่างมากนะคะ เป็นช่วงที่ผู้ใหญ่เจ้านายเนี่ยเขาจะให้ความเกื้อหนุนค่อนข้างมาก เปิดโอกาสให้คุณได้ค่อนข้างมาก มันจะมีโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่เข้ามา แต่ด้วยความที่พระอาทิตย์มารับตำแหน่งมหาจักรเรื่องของความก้าวหน้าต่างๆ มันต้องมาจากความพยายามความมุ่งมั่นความตั้งใจจริงของคุณเองด้วย เพราะว่ามหาจักรเป็นตำแหน่งของแม่ทัพ เป็นตำแหน่งของการที่จะต้องบุกเบิก บุกตะลุย เป็นตำแหน่งของการที่จะต้อง take action ในเรื่องของการงานต่างๆ วางแผนอะไรไว้ ต้องเดินหน้า ต้องทำตามนั้น มีไอเดียอะไร อยากจะริเริ่ม อยากจะลงมือทำในเรื่องไหน ตรงไหน แบบไหนยังไง ต้องบุก ต้องลุย ต้องเดินหน้าทำ ตามแผนที่คิดเอาไว้ ตามความตั้งใจเดิมที่มีอยู่นะคะ แล้วเรื่องของการงาน เรื่องของลาภทรัพย์ เรื่องของผลประโยชน์ ผลกำไรต่างๆ มันจะมีตามเข้ามา จากการที่คุณเดินหน้าทำตามเป้าหมาย ทำตามแผนที่วางเอาไว้เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าพระอาทิตย์เองเนี่ยเป็นดาวของแสงสว่าง เป็นดาวของเครดิตด้วย การที่เขามาส่องแสงอยู่ในภพกัมมะ มันจะทำให้เป็นช่วงที่เครดิตดี สามารถที่จะใช้ชื่อเสียง ใช้โปรไฟล์ที่เคยทำมา ใช้แผนงาน ใช้ผลงานที่เคยทำมา เอามาสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเองได้ เป็นช่วงจังหวะเวลาที่จะต้องเอาออกมาใช้ให้เต็มที่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ connection หรือสายสัมพันธ์ต่างๆนะคะ รวมถึงผลงานเก่าๆที่เคยทำมา เพราะว่าเป็นช่วงที่คนให้ความเชื่อถือมาก แต่คุณก็ต้องขยันบอกกล่าวเรื่องของผลงานต่างๆเหล่านั้นออกไปด้วยนะคะ ให้คนเขารับทราบว่าคุณเคยทำอะไรมา เคยสร้างผลงานอะไรมาก่อน แล้วการงานเนี่ยมันจะมีความก้าวหน้ามากขึ้น มีความคล่องตัวมากขึ้น คนจะตอบรับแผนงาน คนจะตอบรับในเรื่องของสินค้า ในเรื่องของสิ่งที่คุณต้องการจะ present ออกไป ในสิ่งที่คุณต้องการที่จะนำเสนอออกไปนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเกณฑ์ของการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ บางท่านมีโอกาสที่จะได้รับตำแหน่งใหม่ในช่วงนี้ มีโอกาสที่จะได้ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งแห่งหนที่มันสูงขึ้น ที่มันมีความสำคัญมากขึ้นนะคะ เพียงแต่มันอาจจะเป็นทุกขลาภไกลๆก็ได้ เพราะว่าขึ้นไปแล้วต้องไปดูแลแก้ไขปัญหาเดิมที่คนอื่นเขาทำไว้ หรือต้องไปรับเผือกร้อนที่มันมีอยู่ณตอนนี้มาทำ แต่ด้วยศักยภาพที่มีสามารถที่จะทำให้มันสำเร็จได้นะคะ สามารถที่จะทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยเขาเห็นได้ว่าเราเหมาะสมกับตำแหน่งที่ได้รับมา หรือบางท่านอาจจะมีเรื่องของการมอบหมายหน้าที่สำคัญมาก่อน อาจจะได้รับความรับผิดชอบได้รับหน้าที่อะไรมาก่อนก็ได้นะคะ พอแสดงศักยภาพออกไปแล้ว ตำแหน่งมันก็ตามมาทีหลัง มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นได้เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ในเรื่องของการงานก็เซฟตัวเองให้มากสักหน่อยนะคะ ทั้งในแง่ของการงาน การเงิน การตัดสินใจ ในแง่ของข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ในแง่ของงานเอกสารต่างๆด้วย เพราะว่าพระอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟ โคจรมาอยู่ในราศีกรกฎที่เป็นราศีธาตุน้ำเป็นธาตุที่หักล้างกันพอดีนะคะอาจจะทำให้คุณเนี่ยใจร้อนเกินกว่าสถานการณ์ก็ได้หรือใจร้อนอยากจะสร้างผลงานเร็วๆอยากจะให้การงานเนี่ยมันสำเร็จอย่างรวดเร็วอยากจะพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง ด้วยความรวดเร็วแต่มันก็มีโอกาสที่ความใจร้อนเนี่ยมันจะไปส่งผลทำให้การงานเกิดความผิดพลาดเสียหายได้รับข้อมูลข่าวสารอะไรมาแล้วยังไม่ได้ตรวจเช็คก่อนถึงความเรียบร้อยถึงความถูกต้องของงานเอกสารของข้อมูลข่าวสารต่างๆที่ได้รับมา ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้เหมือนกันนะคะอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดในขั้นตอนของการทำงานได้เหมือนกันดังนั้นตรงจุดนี้ก็ขอให้ระมัดระวังรอบคอบให้มากไว้สักนิดหนึ่ง แล้วก็อยากให้ระมัดระวังในเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างกับคนทุกระดับชั้นที่คุณต้องทำงานด้วยไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เจ้านายเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นลูกน้องหรือทีมงานนะคะ เป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะเกิดข้อถกเถียงเกิดการกระทบกระทั่ง หรือว่าคุยกันอย่างหนึ่งแล้วมันเข้าใจกันไปคนละเรื่องคนละราวคนละทิศทางหรือเป็นเรื่องของเป้าหมายที่มันอาจจะยังไม่ได้สอดคล้องกันซะทีเดียวในช่วงแรกนะคะ ซึ่งก็อาจจะต้องมีการสื่อสารความเข้าใจกันในเรื่องของวิธีการในเรื่องของเป้าหมายในเรื่องของผลประโยชน์หรือผลลัพธ์ที่มันจะได้มานะคะอาจจะต้องมีการจัดสรรแบ่งปันผลประโยชน์ให้มันทั่วถึงด้วยเพื่อที่จะทำให้การงานมันมีความราบรื่นเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของสายงานบังคับบัญชาที่มันอาจจะเกิดขึ้นตามมาได้นะคะ ซึ่งในช่วงของการงานเนี่ยใส่ใจในเรื่องของการสื่อสารเอาไว้บ้างมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมงานให้เยอะๆหน่อยรับรองว่าทุกอย่างมันจะโฟลว์มันจะคล่องตัว แล้วการงานมันจะสำเร็จง่ายกว่าที่คุณคิดเอาไว้นะคะ
ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ID ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ @992UTKCY หรือจะสแกน QR Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ